สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทดสอบระบบกระจายเสียงวิถีใหม่นะครับ เป็นการกระจายเสียงผ่านโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้จะเป็นการกระจายเสียงจากเทศบาลอบตนะครับ เป็นไร้สายนะครับ แต่วันนี้เรากระจายเสียงจากนนทบุรีนะครับ โดยทำการทดสอบรับสัญญาณนะครับ ผมวิ่งมาจากนนทบุรีเนี่ยตามเส้นทางเนี่ยนะครับ ตั้งแต่นนทบุรีจนนะครับวิ่งวิ่งวิ่งจากนนท์มานะครับ มาถึงตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่ราชบุรีแล้วก็จะไปต่อนะครับ ไปหาลูกค้าต่อนะครับครับ ก็นี่ก็อยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ อยู่นอกเมืองอยู่ชานเมืองนะครับ ก็ตะกี้วิ่งวิ่งมาเนี่ยนะครับ สัญญาณเสียงตั้งแต่นนทบุรีวิ่งมาก็ชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าตะกี้พอดีไม่ได้ถ่ายนะฮะขับรถมาคนเดียวนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มเริ่มถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เอาหลักการทำงานก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นการส่งเป็นการส่งสถานีเครื่องส่งเนี่ยเราจะส่งจากนนทบุรีมานะครับอ่ามันจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับ เครื่องส่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมส่งจากนนทบุรีมานะครับ ตอนนี้ผมเปิดสปอตมาอยู่นะครับ เปิดสปอตเป็นอ่าเป็นกฎหมายนะครับ เป็นเรื่องของกฎหมายนะ ตอนนี้เราสามารถรับฟังผ่านมือถือได้นะครับ หมายว่าเราไม่จำเป็นต้องฟังใช้ลูกข่ายฟังก็ได้ เราจะใช้มือถือฟังก็ได้นะครับ โดยที่เราสามารถมอนิเตอร์การทำงานของอุปกรณ์นะครับ ที่เครื่องส่งนะครับได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องส่งที่ตั้งอยู่ที่นนทบุรีนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดการออกอากาศก่อนนะครับ หยุดออกอากาศนะฮะ ทุกครั้งที่มีการปิดเปิดนะฮะ ปิดเปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าถ้าผมอยู่นนท์ก็คือผมกดปุ่ม on air กับ all zone นะครับ ตอนนี้ on air เนี่ยถูกทำงานอยู่นะครับ ถูกสั่งให้ทำงานอยู่นะครับ ก็จะขึ้นในสถานะก็ขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ ขึ้นผมจะปิดนะครับ ปิดก็จะมีการแจ้งเตือนมานะครับ จากไลน์นะครับ ก็จะแจ้งเตือนมานะครับนะครับ ขึ้นมาละนะครับ แจ้งเตือนขึ้นมาละว่าขณะนี้มีการหยุดออกอากาศนะฮะของไลน์กรุ๊ปไลน์กรุ๊ปของเครื่องตัวนี้ก็คือเราจำลองว่าเป็นเครื่องของหมู่บ้านอยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเข้าไปรับฟังเนี่ยก็จะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเราปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับ เปิดเครื่องก็คือ กด on air นะครับ เพื่อให้ออกอากาศเพื่อเราจะรับฟังผ่านมือถือได้นะครับ ก็คืออ่าโอเค สมมติอันนี้ผมเนื่องจากว่าผมอยู่ไกลนะครับ ผมก็รีโมทเข้าไปเลย ก็สั่ง on นะครับ สั่ง on เดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนมาในไลน์นะครับว่า เริ่มกระจายเสียงนะครับ สามารถรับฟังเนี่ยนะครับ ก็แจ้งเตือนมาละนะฮะเปิดออกอากาศกดรับฟังนะครับ เราก็เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ก็สามารถรับฟังเสียงได้
น่ะสิป้า
นะครับ อันนี้คือเสียง
ใจเย็นๆกันนะคะ
เสียงที่นนทบุรีนะครับ
ปกติแล้วถ้าคนหายไปติดต่อกัน
อ่า
ห้า ปี ก็สามารถยื่นคำร้องขอเป็นคนสาบสูญได้
ตอนนี้นะครับ อ่า
จากนั้น
โอเคนะครับ อันนี้คือเสียงที่ที่นนนนทบุรีนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ จะให้ให้ฟังผ่านเครื่องเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เรายังไม่ได้สั่ง เรายังไม่ได้สั่งเพื่อเพื่อมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม่มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะทำการสั่งก็คือทุก ถ้าเราต้องการเอาเสียงมาออกที่ลูกข่ายเราก็กดปุ่ม on air เฮ้ยโทษทีครับ ปุ่ม all zone ครับ ไม่ใช่ on air นะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ อ่าขอโทษครับอ่าอันนี้ครับผม นี่กดอันนี้นะครับพอกดปุ๊บ นะครับ ตัวลูกนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำงานนะครับ ก็เนี่ยครับปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมันจะ on นะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานละ นะครับ นะครับ เสียงก็จะมาออกที่นี่ละนะครับ เสียงจะมาออกที่ลูกข่ายนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไฟไฟติดพอดีมันสว่างนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงมาออกที่นี่นะครับ
หมายง่ายจัง
เห็นไหมฮะ
แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
นะครับ
ตอนปลอมลายเซ็นผิดกฎหมาย
อ้าวลุงอ้วนจ๊ะ
เฮ้ย
มานั่งหงอยอะไรคนเดียวตรงนี้ล่ะ สีหน้าเครียดเชียว มีอะไรหรือเปล่า
มีสิยายนกตะกี้ทางธนาคารโทรมาบอกว่าลุงขอกู้เงินกับธนาคารแถมยังมีลายเซ็นลุงด้วยทั้งที่ลุงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่อมาเลยรู้ว่าลูกน้องคนสนิทลุงที่เพิ่งลาออกไปน่ะสิปลอมลายเซ็นลุงกู้เงินธนาคารแสนกว่าบาทแน่โอ
ฮะแสน้กว่าบาท
ยอุตส่าห์ไว้ใจแท้ๆยังกล้าทำแบบนี้อีกอะ
นะครับ อันนี้คือสัญญาณเสียงที่ออกอากาศที่นนท์นะครับ
แบบนี้เข้าข่ายความผิดปลอมเอกสารนะลุงไปแจ้งความไว้ก่อนเถอะเชื่อหนู
ก็คือเราสามารถรับรับ รับฟังได้สองที่นะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ปลอมลายเซ็นมีความผิดฐานปลอมเอกสาร
จาก ลำโพงของชุดลูกข่ายนะครับ
ใครก็ตามทำเอกสารปลอมขึ้นมาทั้งฉบับหรือส่วนใดส่วนหนึ่ง
กับ เราจะฟังจาก ลูกข่ายก็ได้นะครับ
เติมตัดทอนหรือแก้ไขข้อความในเอกสารประทับตราปลอม
หรือจะฟังจากโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ลูกข่ายก็คือเสียงออกที่ลำโพงนะครับ
หรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสาร
นะครับ ก็คือตัวนี้
เพื่อให้หลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง
นะครับ
ก็ถือว่าทำผิดฐานปลอมเอกสาร
สมมติผมปิดนะครับ ผมสั่งปิด
มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี
นะครับสั่งสั่งปิดที่นนทบุรีนะครับเสียงก็
หรือปรับเงินไม่เกินหกหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ตรงนี้ก็จะหยุดนะครับ
ฉะนั้น
เราก็ดู
เมื่อทราบว่าถูกปลอมลายเซ็น
ดูตรงนี้ครับ
ผู้เสียหายก็สามารถแจ้งความดำ
เห็นไหมครับ มันก็จะปิดนะครับ คือตอนนี้อาจจะมีสัญญาณรบกวนนิดนึง เนื่องจากว่าผมเสียบจากอินเวอร์เตอร์ในรถยนต์อยู่นะครับ ก็คือ เสียงเขาเรียกอะไรอินเวอร์เตอร์มันกรองกระแสไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้เป็นทดสอบอยู่นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มทดสอบแล้วก็ขับรถ จนถึงลูกค้าเลยนะครับผมผมจะเปิดทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเป็นช่วงๆไป นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขับรถละนะครับ อันนี้ก็สั่งงานนะครับเดี๋ยวก็ให้มัน ทำงานของมันไปนะครับ
นี่ฉันว่าจะต่อเติมห้องที่เพิ่งเช่าซะหน่อยนึงอ่ะมันเก่าละ
นะครับ พอเราสั่งปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับก็จะมีเสียงผมเปิดเบาๆนะครับ
เฟซบุ๊ก เขาทำต่อเติมกันสวยดีนะเลยกะว่าจะทำมั่งอ่ะแกว่าฉันควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอ่ะ
เก็บโน้ตบุ๊กก่อน
โห จะทำใหม่ขนาดนี้ บอกเจ้าของที่ให้เช่าหรือยังเนี่ย
ครับ
แม่จ้านี่ฉันต้องบอกเจ้าของเขาด้วยเหรอ
เดี๋ยวผมจะ หยุด หยุดการ
ใช่แล้วค่ะ
บันทึกก่อนนะครับเดี๋ยวจะขับไปค่อยบันทึกอีกทีนะครับ
กฎหมายกรรมสิทธิ์ว่าไว้ การที่ผู้เช่าห้องจะต่อเติมหรือ
เดี๋ยวจะขึ้น ครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าเมืองราชบุรีแล้วนะครับ ก็อยู่ เริ่มเป็นเขตชุมชนในเมืองนะครับ ครับผมก็ขับด้วยความเร็วประมาณ แปดถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็สัญญาณเสียงก็
จากระดับพื้นดินเกินสาม
ไม่มีสะดุดนะครับ
เมตร หรือมีพื้นที่ปากบ่อเกิน
ก็ ยัง
หนึ่งหมื่น ตารางเมตร
เรื่อยๆครับสัญญาณ
ปากบ่อดินจะต้องห่าง
ตอนนี้เป็นโครงข่ายของของ ไม นะครับ ของ แคท นะครับ My by Cat หรือโครงข่ายเดียวกับ True นะครับ ก็เท่าที่ทดสอบมาก็ไม่มีสะดุดนะครับอ่า N ผ่าน เอ็น ที ด้วย
ห่างจากที่ดิน
นะครับ
ยี่สิบ เมตร ที่สำคัญต้องมีการรับรอง
เนี่ยครับมุ่งหน้าราชบุรีนะครับ
วิชาชีพวิศวกร
นะครับ
สาขา
ด้วยความ ขับด้วยความเร็วประมาณเก้าสิบสี่กิโลเมตรก็ ไม่ไม่หลุดครับถือว่าอินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตตรงนี้ค่อนข้างนิ่งครับเสถียร นะครับ
หมาย ได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ
ก็ เนี่ยครับ อันนี้พอดีเบาเบาเสียงนะครับไม่ได้เร่งนะครับเพราะว่า
โทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 
เป็นการรบกวนนะครับ
กดเจ็ดเจ็ด
ก็
นะ
ไม่หลุดนะครับไม่ไม่สะดุดนะครับ
จะบอกให้
มา smooth นะครับเสียง smooth นะครับ
กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนปล่อยเช่าช่วงผิดหรือไม่
ครับก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะคอยสังเกตว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่วิ่งมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับบนเส้นทางหลักนี่ smooth ครับค่อนข้าง smooth เดี๋ยวต้อง ไปถึงใกล้ๆลูกค้าอาจจะออกนอกเมืองนิดนึงเดี๋ยวตรงนั้นก็เดี๋ยวทดสอบอีกทีนะครับ คิดว่าในในเมืองตรงนี้เมืองตัวเมืองราชบุรีคงไม่น่ามีปัญหา นะครับ เพราะว่าในเมืองยังไงโครงข่าย อินเทอร์เน็ตนะครับ จี เอส เอ็ม Mobile เนี่ย ค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วเสถียรนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานในเมืองเนี่ยไม่มีปัญหานะครับย้ายไปไหนตรงไหนก็ได้ นะครับขอให้ connect อินเทอร์เน็ตได้นะครับนี่กำลังผ่าน Big C นะครับ ก็ เสียงชัดเจนนะครับชัดเจน นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็จริงๆก็ผ่านภูมิประเทศที่เป็น เนินนะครับเป็นเขาเป็นอะไรนะครับ ก็ รับได้อยู่นะครับชัดเจนนะครับถนนหลักคงไม่มีปัญหาครับเพราะว่า เบส ขายโครงข่ายมือถือเนี่ยครับตรงนี้ก็ผ่านโครงข่ายของ เป็นเสาส่งนะครับ โหนด นะครับ นะครับ ก็ ถนนหลักคงไม่น่าไม่น่ามีปัญหานะครับก็รับรับได้อยู่
เลี้ยงปลาในที่สาธารณสมบัติได้ไหม
นะครับนี่ก็ผ่าน ชุมชน นะครับ
จะลงมามีจุดใหม่
ผ่านชุมชนมา
ใช่แล้วน้องนาย
นะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับ
ต่อนะ
ผมดูก่อนว่าเป็น
ตรงที่ร้านค้าอยู่บ้านเรานี่แหละเพราะอย่างเงี้ยนะคนชอบกินปลานิลกันเยอะขึ้นนะ
อะไรนะครับ
ตรงนั้นมันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอพี่ ถ้าพี่ไปบ่อตรงนั้นจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ
เป็นศูนย์ ศูนย์การศึกษาจอมบึงนะครับตอนนี้ก็
พี่ก็เลี้ยงของพี่
พื้นที่ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับชัดเจน
แบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายนะคะ
นะครับ
เพราะกฎหมายห้ามไม่ให้ใครขุดหรือสร้างบ่อเลี้ยงปลาในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน
สัญญาณเสียงจากนนทบุรีมาถึงนี่ ได้
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ก่อน
ผมต้องเลี้ยวตรงนี้ละ
ซึ่งจะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือปรับจำนวน สาม เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำเลยค่ะ ฉะนั้นก่อนจะ
ตอนนี้ก็ผ่าน บ้านนาคอกนะครับ มีทางไปปากท่อ บ้านเขาถ้ำเห็นหอกระจายข่าวหมู่บ้านอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ชัดเจนนะครับ สัญญาณเสียงชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับใน ในหมู่บ้านอย่างนี้ใช้ได้หมดนะครับ ระบบเสียงไร้สายผ่านโครงข่าย
คิดให้ดีก่อนทุบรถต้นสีประจานระวังมีโทษ
อินเทอร์เน็ต นะครับ เสียงชัดเจนแน่นอน ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านผ่านชุมชนนะครับ ผ่านหมู่บ้าน ก็ภูมิประเทศตรงนี้ก็จะเป็น เป็นกึ่ง กึ่งที่สูงนะครับก็ไม่ไม่เชิงเป็นภูเขานะครับ ก็เป็นเนินเป็นนะครับเป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับ คือคือถ้าเป็นชุมชนเนี่ยไม่มีปัญหาครับเพราะว่าโครงข่ายมือถือ อินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยมาถึงอยู่แล้วนะครับ นะครับตลาดทรัพย์สมบูรณ์เนี่ยครับบ้านนาคอกราชบุรี ตรงนี้รับได้ครับ ครับนอนเห็น station base station ของค่ายมือถืออยู่ตรงโน้นครับสูงครับสูง พื้นที่ตรงนี้น่าจะสบายครับสบายน่าจะกระจายได้ทั่วจังหวัดราชบุรีผมว่าไม่ไม่น่าติด เดี๋ยวต้องไปทดสอบทางโซนสวนผึ้งครับบนเขาสูงๆในป่าอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าโซนในเมืองโซน รอบๆเนี่ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตน่าจะครอบคลุมนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีเนี่ยครับ base อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสาของค่ายไหนนะครับ อ่าแต่ของเราชัดเจนครับ เราชัดเจนแน่นอน
กฎหมาย ได้รับความไม่เป็นธรรม